รถ ล้อ10 ล้อกับรถ6 ล้อ
รถ10 ล้อกับรถ6 ล้อชนกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เกิดเหตุกันนะคะ แยกที่จะไปลานกระบือ
โอ้หนักด้วย
โอ้โหหนักด้วย โอ
ไอ้ที่เดินมาตรงที่เรามาเลยนะไอ้เลยร้านในซาวมาน่ะ
้ เนี่ยแยกนี้อันตรายมากนะ
เออพี่ถามมาเลยพี่ เออ เอก เนี่ยถึงแล้วเนี่ยเพิ่งถึงรถน้ำมันเจ็บเยอะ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  เออ เจ็บกี่คนนะครับ เจ็บเยอะไหม
ยังไม่รู้
เขาคารถอยู่ เขาคา
ไม่น่าจะรอดนอนไปดูงานอะไรกันบ้าง
โอ้
ไปแข่งกีฬา มาจาก วิทยาเขต
ที่ว่าตอนแรกไปกี่คนแล้วครับที่ว่าเอาไปรอบแรกอะ
ผมมาไม่ทันว่ะเดี๋ยวเฉพาะที่ขึ้นรถ
ใค รมาคนแรก
ตรวจการไปนี่3 คนหรือ4 คนนี่แหละ ไป
รอบแรกกี่คนเราจะเช็คคนเจ็บก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้
รอบแรกกี่คน ใครมารอบแรกใครทันรอบแรกไหม
นั้นใช่ไหม ถามไปรถที่ไปส่งเนี่ย
ถามอบตก็ได้
รถพ่วงชนกับรถน้ำมันค่ะพี่
ไอ้หนี มึงถาม
ที่ไม่มีเลยนะผมเดี๋ยว ตอนนี้ผมมาคันเดียวไงเพิ่งมาคนเดียวเดี๋ยวกำลังตามมาครับ
ฮัลโหลซาว
เขาจะกั้น
โอ้เชือกยาวยาว ไอ้สารวัตรโบกรถด้วย รถหมาน่ะรถปิกอัพอ่ะ มา
ใครอะ
เจ็บกี่รายเดี๋ยว
ฮัลโหลครับ ครับพี่
กั้นกลวยมัดกลวยเลย
ตอนนี้ที่สายหาดใหญ่คนขับ
มัดกลวยนะกลวยไปไหนกันนะแก เอากลวยไป
ที่อยู่ตรงนี้มีกี่รายพี่
ยาวยาวกลวยไปไหน
พี่ตรงนี้เขาแยกเรียกว่าแยกอะไรคะ
บ้านใหม่เจริญธรรมครับ
อ๋อบ้านใหม่เจริญธรรม
เป็นไฟแดง
เนาะ
บ่อยมาก
ใช่บ่อยมากตรงเนี้ย
ตัวนั้นก็ตาย
อืม
ตรงนี้มันเหมือน คนนู้นมา
ใช่ค่ะ คนหน้ารถอ่ะเขารู้สึกตัวไหมพี่
จะได้นอนนะที่มาต้องปวด
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย คนขับไปโรงพยาบาลไปแล้ว